งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน สองห้าหก ที่นี่ที่เดียว ณ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนอำเภอด่านซ้าย หรือที่เรารู้จักกันในชื่องานผีตาโขน เป็นงานเฉลิมฉลองที่มีเอกลักษณ์และสีสันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ณ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ทั้งนี้ภายในงานมีกิจกรรมให้เข้าร่วมสนุกมากมาย ซึ่งได้รับความนิยมทั้งคนในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง ส่วนรายละเอียดสำหรับงานผีตาโขนมีอะไรบ้างนั้นสำหรับใครที่อยากชมขบวนแห่ผีตาโขน ซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำคัญของงาน โดยขบวนแห่จะอยู่ที่บริเวณถนนพระแก้วอาสา หน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายและวัดโพนชัยจังหวัดเลย รวมถึงยังสนุกกับการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งการแสดงมหกรรมหน้ากากนานาชาติ การประกวดหน้ากากผีตาโขน การประกวดผีตาโขนน้อย การแสดงของชุมชนต่างๆ การออกร้านของส่วนราชการและเอกชน มหกรรมอาหารสะอาดรสชาติอร่อย การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น การแสดงสินค้าพื้นเมือง การจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์โอท็อป การแสดงดนตรีจากศิลปิน และฟังเทศน์มหาชาติ สิบสาม กัณฑ์ สำหรับกำหนดการผีตาโขน สองห้าหก มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหก เป็นเทศกาลผีตาโขน ซึ่งเรียกวันนี้ว่าวันรวมหรือวันโฮม จะมีพิธีเบิกพระอุปคุต พิธีการบวชพราหมณ์เพื่อเชิญพระอุปคุต พิธีแห่จากวัดโพนชัย ไปริมฝั่งแม่น้ำหมันเพื่อเชิญพระอุปคุต พิธีงมพระอุปคุตจากแม่น้ำหมัน อัญเชิญขึ้นประดิษฐานณหอพระอุปคุตวัดโพนชัย พิธีเบิกพระอุปคุตพร้อมยิงปืนทั้งสี่ทิศ พิธีบายศรีสู่ขวัญเจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียม วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหก เป็นวันแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง หรือขบวนแห่ผีตาโขน พิธีสู่ขวัญพระเวสสันดร อัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง ขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง ขบวนแห่ผีตาโขน เจ้าพ่อกวนและคณะนำขบวนแห่ไปวัดโพนชัยโดยแห่รอบโบสถ์สามรอบ เจ้าพ่อกวนและคณะจุดบั้งไฟขอฝน คณะผู้เล่นบุญหลวงนำหน้ากากผีตาโขนน้อยและผีตาโขนใหญ่ทิ้งลงแม่น้ำหมัน วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหก เป็นวันฟังเทศน์มหาชาติ สิบสาม กัณฑ์ พิธีสวดมาลัยหมื่นมาลัยแสนในการฟังเทศน์มหาชาติ สิบสาม กัณฑ์ พิธีสวดสัมหะ เพื่อขอขมาลาโทษสะเดาะเคราะห์รับโชคนำอาหารคาวหวานใส่กระทง เพื่อให้ทานสะเดาะเคราะห์และสืบชะตาบ้านเมือง พ่อแสนทำพิธีจ้ำเนื้อจ้ำคิง เพื่อการสะเดาะเคราะห์นำเครื่องสะเดาะเคราะห์ทิ้งลงแม่น้ำหมัน พิธีคารวะองค์พระใหญ่โดยเจ้าพ่อกวนและคณะเป็นอันเสร็จพิธี
ซึ่งนะคะต้องบอกได้เลยว่าลีลาท่าทางไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนด้านบนเลยนะคะทุกท่านคะเราบอกว่าเป็นผีตาโขนตัวที่เก่งที่สุดในงานของเราเลยค่ะ
งานผีตาโขนของพวกเราชาวด่านซ้ายได้เริ่มขึ้นแล้วขอเสียงคนมาพี่ได้แล้ว ขอเสียงผีตาโขนได้แล้ว และตอนนี้ ความสนุกสนานอยู่ว่างไปด้านซ้ายในเสมอครับ รวมไปถึงความสนุกสนานของชาวไทยและทั่วโลกได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่เลยจ้ะเต็มที่เลยจ้า
นี่คือเพลงประจำชาติของเราชาวผีตาโขน โดยศิลปินถิ่นไทยเลยเอกราชดรผีตาโขนครับผม
และขอความกรุณาคือท่านมวลชนครับพี่พี่สื่อทุกท่านถอยหลังหน่อยนะครับขอความกรุณาพี่พี่สื่อมวลชนถอยหลังหน่อยจ้า
ผีตาโขนสีชมพูคือผีตาโขนตาบาปผีตาโขนผู้ตาผู้ผู้งามผีตาโขนผีดาบนี้ เออท่านประธานตลอดอยู่นี่แล้วดิเพราะบ้านประธานเนี่ยเขาเป็นมาค่ายน้ำค่ายตาแท้
พอสังเกตดูผมก็เห็นเพราะว่าพนักงานผมก็เห็นเพราะว่าราชการจังหวัดแล้วเนาะเราไปใส่อะไรที่เนี่ย
ไม่เห็นผู้ว่าทวีแล้วไม่สบายใจเลยครับผมมันเป็นการขายหน้าขายตาของจังหวัดเลยนะครับถ่ายทอดของผู้ว่ามาครับผม
ท่านประธานละนั่งยิ้มอยู่ ประกาศ หลบทางให้ท่านผู้ว่าเข้ามาด้วย ผู้ชายกับท่านผู้ว่าเข้ามา
ประกาศประกาศเรียนเชิญท่านผู้ว่าทวีเสริมภักดีกุลครับมาบริงานบริงานบริเวณงานด้วยตอนนี้ท่านประหลัดต้องการพบตัวด่วนครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไปสังเกต
ใครใครจะมาเป็นใครต้องเป็นนายอำเภอด้านซ้ายเข้ามานะ
นายอำเภอด่านซ้ายค่ะสีชมพูเลยนะ
ต้องเป็นนายอำเภอนายอำเภอเราบ้านเลยจะหน่อย
คุณพร้อมหรือยัง
คุณพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเปิดหน้ากาก
หนึ่ง สอง สามเปิดหน้ากากโอ้โห ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านวราพรเสริมภักดีกุลซึ่งเป็นลูกหลานชาวเมืองด่านซ้ายของเรานี่เองครับผม
ครับผมและมีอีกตัวหนึ่ง
อีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวโอ้ตัวนี้ไปเอลดีแต่ว่า
เอลดี
เอลดีเป็นอะไรนะครับ
เอลดีมากเลย
พูดมาเป็นใคร
เอ๊ ลักษณะเอลดีจะที่ต้องเป็นผีผู้หญิง
เป็นผีผู้หญิง
อ่า เอลดีให้
เรามาเรามาดูหน้าด้วยกันเลยครับผม
เรามาดูกันว่าผีตัวที่สามคือใครพร้อมแล้วเปิดหน้ากากเลยครับผมเสียงปรบมือสดๆคุณนายท่านนายอำเภอด่านซ้าย
ท่านจารุชาพงษ์ภักดี
And right here at ด่านซ้าย
เรียกว่าทำโดยไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับไม่ได้ใช้ ในเรื่องของ สิ่งที่เปลืองสตุ้งสตังค์นะครับฉะนั้นก็ถือว่าสุดยอดของภูมิปัญญา ของชาว ตำบลนาหอมแม่พิงปากหมันนะครับ แรกของ อำเภอด่านซ้ายนะครับนั่นก็คือการทอผ้าเบื้องบ้านเครือคูตำบลปากของสองสัปดาห์นี่จำหน่ายได้นะท่านใช่นะครับ ครับด้วยความตั้งใจนะครับของคณะครับมีภูกิเลอร์นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับตามมาด้วยท่านประสุขสันต์สุขใจนะครับ
เป็นการลามกอนาจารแต่อย่างใด
ไม่เลยครับท่านใด
ครับ แล้วก็จะตามมาด้วยขบวนผีตองเหลืองนะครับผีตอง
ยิ้มยาวๆออกมา นะครับสุดยอดครับสุดยอดนะครับ แล้วก็ตามด้วยผีตะโขนใหญ่นะครับโอ้ชัดเจนครับผีตะโขนใหญ่ นะฮะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของรูปลักษณ์นะฮะ เรื่องของ เพศนะฮะเราก็จะแสดงเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอ๋อตก
ทางคุณตาและก็ ทางอบตปากหมันนะคะท่านสุนทรวันทองสัง แล้วก็ขอบพระคุณท่านนายกแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน
ครับหน้าอกรู้สึกไม่เท่ากันละส่งไปผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลยันฮี
ครับก็ถือว่า เราก็มาเห็นขบวนแรกชุดแรกเป็นไข่แดงหรือไข่ขาวครับคุณหมอ เป็นไข่อะไรครับชุดแรก
ฟ้าขนาดว่าได้ลงเพลง
ผู้เดียว
สองคนอยู่นะ
เลยคือบ่ได้
อันนี้กี่สักไข่มาเนี่ย กี่สักไข่
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน